สาวมารี เบรินเนอร์เร่งสปีดสุดแรงคว้าโพเดียมครั้งแรกในชีวิตนักแข่งค่ะ ลงสนามในฐานะนักแข่งของ Toyota Racing Star Team หมายเลข 192 เป็นปีแรก เพียงแค่สนามที่ 3 สาวมารีเธอก็ทำให้แฟนคลับและกองเชียร์ได้เฮลั่นกับโพเดียมแรกในชีวิตนักแข่งในการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 สนามที่ 3 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำหรับเธอนั้นสาวมารี เบรินเนอร์มากด้วยความสามารถจริงๆล่ะค่ะ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมชนะเหล่านักแข่งสาวในรุ่น Vios One Make Race Lady Cup โชว์ฝีมือขึ้นโพเดียมคว้าอันดับที่ 5 ได้สำเร็จค่ะ งานนี้มารีเผยความรู้สึกหลังแข่งว่าเธอดีใจมากๆ แถมยังซ้อมหนักอีกด้วยตั้งใจมาก วันนี้ทำให้เธอได้ขึ้นโพเดียมอย่างที่ตั้งใจ ต้องขอบคุณทีมโค้ชและผู้ใหญ่ใจดีบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่สนับสนุนที่สำคัญต้องขอบคุณพลังรักจากแฟนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้สาวมาลีตลอด แฟนๆสายสปีดสามารถร่วมติดตามความสนุกสนานของการแข่งขันและร่วมเชียร์สาวมาลีลงสนามลุ้นโพเดียมได้อีกครั้ง ในรายการโตโยต้ากาซูเรซิ่งมอเตอร์สปอร์ต 2020 ค่ะ สนามที่ 4 ในวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายน 2563 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ติดตามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับเรื่องราวนั้นมีความอัปเดตอย่างไร เราจะรีบนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ